สวัสดีครับ วิชาการเขียนโปรแกรมประยุกต์เพื่องานธุรกิจดิจิทัล กับอาจารย์พิชยภาค Phiphitphatphaisit พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหน่วยที่สามนะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่ว่าด้วยเรื่องของการควบคุมทิศทางการทำงานของโปรแกรมนะครับโดยในหน่วยนี้ก็จะประกอบด้วย หัวข้อใหญ่ๆอยู่สามเรื่องนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ตัวดำเนินการในการเปรียบเทียบนะครับ ถัดมาเป็นโครงสร้าง คำสั่งแบบเลือกทำและสุดท้ายเป็นโครงโครงสร้างคำสั่งแบบวนซ้ำนะครับ โดยในหน่วยนี้ ก็จุดประสงค์การสอนนะครับ ก็ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องตัวดำเนินการ ผู้เรียนก็จะต้องมีความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเปรียบเทียบค่า โดยจะต้องสามารถอธิบายหลักเกณฑ์ในการเปรียบเทียบค่าได้นะครับ สามารถบอกข้อ บอกข้อกำหนดนะครับของตัวดำเนินการในการเปรียบเทียบค่า บอกข้อกำหนดของตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับ ส่วนถัดมานะครับหัวข้อที่สองก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้นะครับในการเขียนคำสั่ง ในการเลือกทำหรือเลือกประมวลผลนะครับ โดยจะต้องเขียนโปรแกรม นะครับ ที่มีการใช้คำสั่ง if เขียนโปรแกรมที่มีการใช้คำสั่ง if else นะครับ เขียนโปรแกรมที่มีการใช้คำสั่ง if else if นะครับ และก็สุดท้ายเขียนโปรแกรมที่มีการสั่งให้มีการเลือกทำแบบ เชิงซ้อนนะครับ สุดท้ายในเรื่องของการวนซ้ำนะครับ ก็จะต้องสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้ โดยจะต้องอธิบายนะครับ หลักการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ แล้วก็ทำการเขียนโปรแกรม วนซ้ำนะครับ ที่มีการใช้คำสั่ง while คำสั่ง for คำสั่ง break continue คำสั่ง pass นะครับ และสุดท้ายคือสามารถเขียนโปรแกรมวนซ้ำแบบเชิงซ้อนกันได้นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวดำเนินการในการเปรียบเทียบนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น comparison operator นะครับ โดยเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบเวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีอยู่เจ็ดเครื่องหมายนะครับ หลักของการเปรียบเทียบคือเป็นการนำค่าสองค่าหรือตัวแปรสองตัวแปรมาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วมีเครื่องหมาย หรือตัวดำเนินการเนี่ยวางไว้ตรงกลางนะครับ แล้วตัวโปรแกรมก็จะสรุปผลให้ว่าผลลัพธ์จากการเปรียบเทียบนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ โดยเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบก็จะมีหนึ่งก็คือเครื่องหมายเท่ากันหรือไม่ นะครับ จะใช้เครื่องหมายเท่ากับสองตัวนะครับ ใน Python ใช้เท่ากับสองตัวเพื่อเป็นการตรวจสอบค่า ตัวแปรนะหรือค่าใดๆนะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือและขวามือว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่ นะครับ ถ้าหากใช้เครื่องหมายเท่ากับตัวเดียวจะหมายถึงเป็นการกำหนดค่านะครับกำหนดค่าให้กับตัวแปร นะแต่ถ้าสอง เครื่องหมายเท่ากับสองตัวก็จะเป็นการ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกันนะครับ เครื่องหมาย อัศเจรีแล้วก็เท่ากับตัวนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบว่า ค่าทั้งสองฝั่งไม่เท่ากันหรือไม่นะครับ หรือจะใช้ เครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะครับนำมาต่อกันนะครับเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่ด้านซ้ายเครื่องหมายมากกว่าอยู่ด้านขวาเอามาติดกันนะครับก็จะมีความหมายเช่นเดียวกับ ตัวลำดับที่สองนะครับเป็นการเปรียบเทียบว่าไม่เท่ากันหรือไม่นะครับมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ และเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับเรามีตัวแปร A มีค่าเป็นห้าและ B มีค่าเป็นสิบ นะครับ ทีนี้เวลาที่มาทำการเปรียบเทียบด้วยเครื่องหมายเท่ากันหรือไม่นะครับแน่นอนผลสรุปออกมาจะได้เป็น false นะครับเนื่องจากว่าตัวแปร A กับ B มีค่าไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าตรวจสอบว่าไม่เท่ากันหรือไม่แน่นอนนะครับสองตัวนี้มีค่าไม่เท่ากันผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็น true นะเป็นจริงนะครับอันที่สามกับอันที่สองจะให้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าความหมายเหมือนกันนะครับใช้แทนกันได้ A มากกว่า B หรือไม่นะครับอันนี้จะได้ false เนื่องจากว่า A มีค่าเป็นห้านะครับ B มีค่าเป็นสิบเพราะฉะนั้นก็เป็นเท็จนะครับได้ false นะ A น้อยกว่า B หรือไม่นะครับแน่นอนนะครับ A น้อยกว่า B ก็ให้ค่าเป็นจริง A มากกว่าหรือเท่ากับ B หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็น false สุดท้ายก็ A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B หรือไม่นะครับอันนี้เป็นจริงเนื่องจาก A มีค่าเป็นห้าซึ่งน้อยกว่าสิบนะครับ ทีนี้มาดูตัวดำเนินการ ทางตรรกศาสตร์นะครับหรือ logical operator นะครับก็จะมี คำสั่งหรือว่าเครื่องหมายนะใช้อยู่สามตัวก็คือ and or not นะครับซึ่งก็จะมีในทุกๆภาษานะครับก็จะใช้ในการเปรียบเทียบค่านะครับโดยหลักก็คือ โปรแกรมจะนำผล นะครับหรือค่าข้อมูลที่อยู่ซ้ายมือของ and กับขวามือของของ and มาเชื่อมกันแล้วหาข้อสรุปว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับโดยค่าที่อยู่ซ้ายมือนะครับ อาจจะเป็นค่าบูลีนนะครับ บูลีนอยู่ซ้าย มือขวามือก็เป็นบูลีนมาเปรียบเทียบกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นตัวแปรธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ตัวแปรบูลีนอาจจะเป็น integer นะหรือเป็น string อะไรก็ตามนะครับ วิธีการมองของ and ก็จะมองว่าตัวด้านซ้ายมีค่า ถ้ามีค่าจะถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับถ้าไม่มีค่าก็ถือเป็นเท็จนะครับแล้วก็มา and กับตัวที่อยู่ด้านหลังมือด้านหลังหรือด้านขวามือนะครับอย่างเช่นตัวเลขเนี่ยกรณีไหนที่จะถือว่าเป็นจริงก็คือเป็นเลขที่มีค่านะครับเลขห้าเลขสิบเลขยี่สิบหรือเลขติดลบก็ได้นะครับเลขที่ไม่มีค่าก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะครับ ถ้าค่าตัวแปรตัวเลขเป็นศูนย์ถือว่าเป็น false นะเป็นเท็จนะครับแต่ถ้ากรณีที่เป็น string นะ string ข้อความก็คือ string ที่มีข้อมูลมีข้อความอยู่ถือเป็นจริงนะเป็น true แต่ถ้า string ที่เป็น string ว่างนะครับเป็นค่า empty string เนี่ยถือว่าเป็น false นะครับแล้วก็จะนำมาทำการเชื่อมกันนะครับแล้วหาข้อสรุปนะอย่างตัวอย่างนี้นะครับ A มีค่าเป็น ห้า B มีค่าเป็น สิบ ซึ่งซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มองหรือระบบมองก็คือถือว่า A กับ B เนี่ยเป็นจริงทั้งคู่นะครับเพราะ A เนี่ยห้าก็คือถือว่าเป็นตัวเลขมีค่าถือว่าเป็นจริง B ก็มีค่านะเป็นเลขสิบก็ถือว่าเป็นจริงเป็น true ทั้งคู่นะครับถ้ามองในเชิงตรรกศาสตร์ก็คือเป็นจริงทั้งคู่เป็น true ทั้งคู่นะดังนั้นเวลาที่มา and กันนะครับจริง and จริงนะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจริงนะครับ and ก็คือการนำมาหาข้อสรุปโดยจะสรุปผลว่าเป็นเท็จในกรณีเป็นจริงในกรณีเดียวนะครับโทษทีเป็นจริงในกรณีเดียวคือด้านซ้ายมือเป็นจริงและด้านขวามือก็เป็นจริงจริงและจริงก็จะได้จริงนะครับนอกนั้นจะผลลัพธ์เป็นเท็จหมดนะครับผลลัพธ์เป็น false หมดนะด้านซ้ายเป็น false ด้านขวาเป็น true ผลลัพธ์ก็จะเป็น false นะครับด้านซ้ายเป็น true ด้านขวาเป็น false ก็จะเป็น false ถ้าเป็น false ทั้งคู่ผลลัพธ์ก็จะเป็น false ทั้งคู่นะเป็นเท็จทั้งคู่ก็จะเป็นเท็จออกมานะครับส่วน or นะครับ or ก็เช่นเดียวกับ and นะครับคือนำค่าทางซ้ายมือและขวามือมาหาข้อสรุปนะครับโดยผลลัพธ์ที่จะสรุปมาก็คือจะเป็นจริงทุกกรณียกเว้นนะครับถ้าเป็นเท็จทั้งคู่อ่า or นี่ก็จะให้ผลลัพธ์เป็นเท็จทันทีนะนอกนั้นจะเป็นจริงหมดนะ ตัวที่นำมาเปรียบเทียบถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะครับก็จะสรุปผลเป็นจริงทันทีนะถ้าจริงทั้งคู่ก็ถือว่าจริงเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น A กับ B อันนี้จริงทั้งคู่นะมา or กันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจริงนะครับ ส่วน not นะครับ not ก็เป็นการ สลับค่านะหรือ convert ค่าเป็นค่าตรงกันข้ามนะครับค่าใดที่เป็นจริงก็จะกลายเป็นเท็จค่าไหนที่เป็นเท็จก็จะกลายเป็นจริงนะจาก true เป็น false จาก false เป็น true นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับในวงเล็บเนี่ยก็เอา A กับ B มา and กัน แน่นอนนะครับอย่างที่เราเห็นตัวอย่างข้างบนนะครับ A กับ B มา and กันก็เนื่องจากว่า A เป็น ห้า B เป็น สิบ เป็นจริงทั้งคู่นะ and กันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจริงนะครับในวงเล็บ แต่หลังจากที่ออกถอดออกมาจากวงเล็บมาเจอ not ก็จะค่าที่จากเป็นจริงก็จะถูกสลับตรงข้ามเป็น เป็นเท็จเป็น false ไปนะครับอ่าอันนี้คือตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับก็จะมี and or และก็ not นะครับ ใน Python จะมีตัวดำเนินการที่เรียกเป็นตัวดำเนินการเชิงสมาชิก หรือ เป็นตัวที่ใช้ในการตรวจสอบความเป็นสมาชิก ตัวนี้จะใช้สำหรับตัวที่มี ค่าตัวแปรที่มีค่าได้หลายค่าในหนึ่งตัวแปร โดยเฉพาะตัวแปรประเภท Composite Data Type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น list เป็น tuple เป็น dictionary และเป็น set รวมถึงตัวแปรที่เป็น string ด้วยนะครับ ซึ่ง string เนี่ยก็คือ ถือว่าเป็นการรวมกันของ character หลาย ๆ ตัวมาประกอบกันนะครับ ก็จะมีคำสั่งที่เรียกว่า in กับ not in นะครับอสองตัวนี้ก็จะตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ in เนี่ยจะเป็นการใช้ตรวจสอบว่าค่าที่เราสนใจเนี่ยนะครับเป็นเป็นค่าที่อยู่ใน รายการชุดข้อมูลนั้นๆ หรือไม่นะหรือเป็นสมาชิกย่อยในตัวแปรนั้นหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นก็จะให้ค่าเป็น true หรือเป็นจริงนะครับถ้าไม่มีก็ถือเป็น false เช่นเราบอกว่าเรามีรายชื่อนักศึกษาอยู่นะครับ แล้วเราต้องการตรวจสอบว่ามี ชื่อที่ว่าสุกัญญาชื่อสุกัญญาอยู่ในรายชื่อนักศึกษาหรือไม่นี่ลักษณะของการตรวจสอบหรือการใช้คำสั่ง in นะครับ เช่นตัวอย่างนะครับ เราบอกว่าเรามีตัวแปร x เท่ากับ สามสิบ y เท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วเราก็มี list z อยู่นะ มี list ที่เก็บตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งนะครับมีเลข สิบ ยี่สิบ สามสิบ แปด แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าเราใช้คำสั่งตรวจสอบ x in z ค่าในตัวแปร x นะ อยู่ในหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งใน z หรือไม่นะครับแน่นอนนะครับ x มีค่าเป็น สามสิบ สามสิบ นี่ก็เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งใน z ก็จะให้ค่าเป็น true นะครับ ในขณะที่ y y in z y อยู่ใน z หรือไม่นะครับไม่มีนะครับ y เลข ยี่สิบห้า ไม่มีอยู่ใน z เพราะฉะนั้นก็ให้ค่าเป็น false นะครับ อันนี้คือเป็นการตรวจสอบนะครับว่า ค่าใดๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะอยู่ในชุดข้อมูลนั้นหรือไม่นะครับ ก็คือการใช้คำสั่ง in ส่วน not in ก็คือตรงกันข้ามนั่นเองนะ เป็นการตรวจสอบว่าไม่ได้อยู่ในนะ x ไม่ได้อยู่ใน z หรือไม่นะครับ เลข สามสิบ ไม่ได้อยู่ใน z หรือไม่ แน่นอนนะครับ ไม่จริงก็ให้ค่าเป็น false เนื่องจากว่า x เนี่ยอยู่ใน z นะครับ แล้วก็ y not z หรือไม่อ่าแน่นอนครับ อันนี้ก็ให้ค่าเป็น true เป็นการตรวจสอบว่า y ไม่ได้อยู่ใน z หรือไม่อ่าใช่นะครับ เพราะว่า ยี่สิบห้า ไม่ได้มีอยู่ในชุดข้อมูลตัวเลข z นะครับ